วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาสอนนะคะถักตะกรุดนะคะ เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ลูกค้า request กันเยอะมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำโดยเฉพาะนะคะ ก็ลูกค้าส่งองค์ท้าวเวสสุวรรณมาให้นะคะ อุปกรณ์ที่เมย์ใช้วันนี้นะคะ เมย์จะใช้เป็นเชือกเทียนนะคะ เป็นม้วนเล็กเนาะ ส่วนวันนี้ที่เมย์ใช้เนี่ยเมย์จะใช้เป็น ตา กีตาร์นะคะม้วนละประมาณ 25 บาทแหละ แล้วก็ม้วนเล็กๆนะคะ เริ่มต้นนะคะเมย์ก็จะยึดเท้าองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยด้วยเชือกเทียนนะคะ ให้แน่นเลย คือวิธีการยึดเนี่ยยึดอย่างไรก็ได้ เพื่อให้เส้นยืนเนี่ยแข็งแรงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเมย์ก็จะมาตัดเชือกสำหรับถักนะคะ เวลาเราทำงานประมาณนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเป็นงานถักเมคาเม่นะคะ หรือว่างานถักตะกรุดนั่นเองนะคะ วิธีการนะคะเราจะ ใช้คือเราจะต้องใช้เป็นเส้นยืนเส้นยืนคือตรงนี้นะคะ แล้วก็เส้นถักนะคะ เส้นยืนเนี่ยความยาวเขา จะยาวกว่าตัวของเชือกเนี่ยประมาณไม่เยอะ แต่เส้นถักเนี่ยจะต้องยาวกว่าประมาณ 4 เท่านะคะ ซึ่งวันนี้ที่น้องทำเนี่ยค่ะที่วันนี้จะต้องถักองค์เวสสุวรรณเนี่ยเราจะต้องถักเป็น 2 ส่วนนะคะ ลูกค้าสั่งมาในขนาด 14 เซนนะคะ 14 เซนแล้ว16 เซนนะคะ 16 เซนเนี่ยเราก็จะมาวัดละว่า โอเคเราจะไม่ตัดเชือกแบบพอดีนะคะ เราจำเป็นจะต้องตัดเชือกให้ยาวกว่าที่ควรเป็นนะคะ เช่น 16 เซนเนี่ยหมายความว่าน้องจะต้องรวมทั้ง องค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือวิธีการวัดนะคะ วัดเชือกนะคะ แล้วเราก็ค่อยทำนะคะ แล้ววิธีการคือนี่พอเราทำแล้วนะคะ เราจะตัดเชือกประมาณ เมย์แนะนำเวลาตัดเชือกเนี่ยให้ตัดยาวดีกว่าตัดสั้น เพราะว่าถ้าตัดสั้นเนี่ยปัญหาคือเวลาเชือกไม่พอเชือกอะไรเงี้ยแล้วรอยต่อเขาไม่สวยแน่นอน อาจจะต้องเริ่มทำใหม่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาตัดเชือกกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆค่อยๆถักนะคะ วันนี้เมย์จะสอนแบบ step by step แบบง่ายๆเลยนะคะ ทุกคน เมย์ก็จะตัดน้องเชือกเทียนออกนะคะ ออกมาเป็น 2 เส้นนะคะ 2 เส้นแล้วเส้นละประมาณ 1 เมตรนะคะ ก็ละพับครึ่งนะคะ ก็จะเท่ากับกลายเป็น4เส้นนะคะ แล้วก็ 4 เส้นเนี่ยก็จะกลายเป็นเส้นละ 50 เซนนะคะ โอเค เรานะคะ วันนี้เราจะใช้เชือกในการถักค่ะ ทั้งหมด 4 เส้นเนาะ ก็จะเป็นลายเกลียวนะคะ ลายเกลียวแบบ 2 ชั้นนะคะ เริ่มต้นค่ะ พับครึ่งเชือกเทียนนะคะ แล้วเราก็จะเอาน้องใส่ลงไปนะคะ ตรงเชือกยึดนะคะ เส้นยืนเนาะ แล้วเราก็จะเอาเชือกถัก ตอนนี้เราจะเรียกว่าเส้นถักเส้นที่1นะคะ เส้นถักเส้นที่1ไว้ข้างหลังเส้นยึดนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาเชือกถักข้างขวานะคะ อ้อมทับกับเชือกยึดนะคะ เสร็จแล้วเอาข้างซ้ายทับข้างบนค่ะ แล้วเราก็จะเอามือลอดไปตรงห่วง เพื่อที่จะไปเกี่ยวเอาตัวเส้นยึด เส้นถักนะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเมย์ก็จะดึงน้องค่ะให้แน่น แบบนี้ อันนี้คือการเริ่มต้นนะคะเส้นที่1นะคะส่วนเส้นที่2ทำวิธีเดียวกันเลยค่ะลูกค้าเป็นพับครึ่งแบบนี้เนาะแล้วเอาเชือกไว้ข้างล่างค่ะ เชือกไว้ข้างล่างแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะเอาเชือก <coughs> เส้นที่ข้างขวานะคะเหมือนเดิมเลยค่ะลูกค้าพาดมาให้กลายเป็นเหมือน4เลข4นะคะเสร็จแล้วก็เอาข้างซ้ายค่ะทับลงนะคะแล้วเอามือรอดไปในห่วงข้างล่าง แล้วก็เพื่อที่จะให้เชือกเส้นข้างล่างเนี่ยค่ะเขาอ้อมไปตรงเส้นยืนเนาะเสร็จแล้วเมย์ก็จะดึงเชือกแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเชือกถักเส้นที่2นะคะคราวนี้น้องก็จะกลายเป็นเหมือนกากบาทแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะวางเส้นที่1ไว้ก่อนเส้นที่2ไว้ก่อนนะคะเราจะเลื่อนขึ้นไปทำงานกับเส้นที่1ข้างบนนะคะเมื่อกี้เราทิ้งเส้นที่2ไว้ก่อนนะแล้วก็เลื่อนไปทำงานกับเส้นข้างบนนะคะเสร็จแล้วทำเหมือนเดิมเลยค่ะลูกค้าทำให้เป็นเลข4แบบนี้แล้วก็ทับค่ะ เอาข้างขวามาทับนะอันนี้คือเส้นที่1นะลูกค้าอย่าสับสนนะคะเอาข้างซ้ายข้างขวาทับข้างซ้ายแล้วเอาข้างซ้ายทับลงมานะคะคือเอาทับพาดกับตัวเส้นยืนก่อนนะแล้วก็ มาให้ไอ้ข้างซ้ายเนี่ยทับแล้วเอามือสอดมาค่ะข้างล่างแบบนี้นะคะเสร็จแล้วอย่าเพิ่งดึงนะคะมาดึงตอนใกล้ๆนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะทิ้งเส้นที่1ไว้ก่อนแล้วกลับมาทำเส้นยืนเส้นที่2นะคะเสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะลูกค้าเอาเส้นยืนเอาเส้นถักทับข้างบนค่ะแล้วเอาเส้นข้างซ้ายทับข้างบนนะเมื่อกี้เอาทับข้างบนเส้นยืนแล้วก็มาทับข้างบนข้างซ้ายมาทับข้างบนเส้นข้างขวาอีกทีหนึ่งแล้วเอามือลอดไปข้างล่างนะอย่าลืมนะเอามือลอดลงไปข้างล่างค่ะแล้วก็ดึงลงมา เพื่อที่จะดึงขึ้นไปนะคะเวลาดึงนะเทคนิคคือเราต้องค่อยๆดึง ขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ดึงตรงนี้ให้แน่นนะคะเสร็จแล้วสลับกลับมาที่เส้นข้างบนนะคะโอเค เอาใหม่ เอาเส้น ขวา ทับข้างบนแล้วก็เอาเส้นซ้ายทับข้างขวาอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเอามือสอดข้างล่างจ้ะ เห็นไหมคะ แบบนี้นะคะน้องก็จะกลายเป็นลักษณะแบบนี้นะคะถ้าถูกต้องเนี่ยตัวเชือกทั้งสองเส้นจะต้องประกบอยู่ ตรงเส้นยืนนะคะแล้วเราก็ขยับขึ้นมาค่ะแล้วก็ดึงน้องให้แน่นเลยค่ะ ดึง คราวนี้ทำเหมือนเดิมเลยค่ะลูกค้าแต่สลับมาทำเส้นที่2นะคะ เอาเส้นที่2ค่ะพันมาให้เป็นเลข4แบบนี้นะคะแล้วก็ทับ แล้วก็เอามือสอดลงไปข้างล่างแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วค่อยๆเหลือประมาณ1เซนนะคะเราก็ดึงน้องขึ้นไปค่ะ เห็นไหมคะลายเกลียวน้องก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะแต่อาจจะยังไม่ชัดลูกค้าอย่าเพิ่งตกใจนะคะลูกค้าจะต้องทำไปสักประมาณหนึ่งก่อนถึงจะเริ่มเห็นลายชัดนะคะเพราะว่าเมย์เนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่เฮ้ยพอลองทำถึงจังหวะนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยไม่ขึ้นลายตัดเนี่ยพลาดตลอดเลยเอาใหม่นะคะ เอาตอนนี้เรากลับมาทำเส้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราทำถึงเส้นไหนแล้วนะคะเราจะทำงานกับเส้นข้างบนเสมอเห็นไหมคะอันนี้คือเส้นข้างล่างนี่คือเส้นข้างบนนะคะเราจะทำงานกับเส้นข้างบนเสมอนะคะโอเคเอาข้างซ้าย ข้างขวานะคะทับเส้นยืนเอาข้างซ้ายทับเส้นขวาอีกทีหนึ่งแล้วเอามือสอดลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อให้เกิดรูแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงเข้าไปค่ะอย่ารูดจากข้างล่างขึ้นมานะเพราะว่าเชือกเทียนเนี่ยจะมีปัญหาคือน้องจะมี เชือกมีเทียนเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเมย์จะสอนเทคนิคนะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าทำแล้วลายมันขึ้นไม่ชัดเลยมีเทียนเยอะเนี่ยเราทำยังไงดีนะคะเอาใหม่นะคะเอาไว้ตรง ขวา ทับกับเส้นยืนนะแล้วก็เอาซ้ายทับกับขวาอีกทีนึงเพื่อให้เป็นแบบนี้นะคะและเอามือสอดลงไปข้างล่างนะ เสร็จแล้วนะคะก็ดึงค่ะดึงปิดให้น้องแน่นเลยเห็นไหมคะลายเกลียวน้องก็จะเริ่มขึ้นมาชัดขึ้นเนาะเอาใหม่นะคะเห็นไหมเราจะต้องทำงานกับเส้นข้างบนนะเราจะไม่ต้องจำแล้วอันนี้คือเส้นข้างล่างเห็นไหมคะเนี่ยล่างนี่คือข้างบนนะคะทำงานกับเส้นคู่ข้างบนเสมอนะคะอย่าสลับคู่นะ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะพาดข้างบน แล้วก็เอาขวาซ้ายมาทับแล้วก็มือลอดไปนะคะ โอเคดึงให้แน่นเลยปึ๊ดเห็นไหมคะลายน้องเริ่มขึ้นแล้วนะเริ่มขึ้นชัดแล้วนะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะลูกค้าตึ้งแล้วก็ทับอีกทีหนึ่งแล้วก็ลอดข้างล่างค่ะ ทำแบบนี้นะคะจนได้ครบเส้นนะคะเวลาดึงนะคะเทคนิคที่สำคัญคือเราต้องดึงสองข้างพร้อมๆกัน บางทีเนี่ยเราทำแล้วเราไปดึงขวาแน่นกว่าซ้ายแน่นกว่าเงี้ยมันก็จะทำให้งานเราไม่เรียบร้อยได้นะคะเสร็จแล้วนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะลูกค้าขวา ซ้ายทับแบบนี้ เรียบร้อยเห็นไหมคะ เอาอีกทีนะคะข้างบนนะทำงานกับข้างบนนะอย่าลืมนะ ขวา แล้วก็เอาซ้ายทับ แล้วก็เอามือสอดลงไปข้างล่าง แบบนี้ เห็นไหมคะลายน้องจะเริ่มขึ้นมาแล้วค่ะก็จะเป็นลายทำเมย์ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเรียกลายนี้ว่าอะไรเนาะแต่จริงๆก็เป็นลายที่เมย์ทำได้มาสักพักแล้วแหละแต่ว่าบางทีก็ลืมเลยลูกค้านะคะก็เอาทับนะคะแล้วก็เอาข้างซ้ายทับค่ะแล้วก็เอามือสอดลงไปตรงรูนะอย่าลืมเอามือสอดลงไปตรงรู แล้วก็ดึง ให้เรียบร้อยแบบนี้ เทคนิคคือเราต้องดึงให้เชือกสองข้างอะเท่ากัน แล้วต้องมาดึงตรงใกล้ๆอย่าดึงรูดขึ้นไปเพราะว่าจะทำให้ขนาดของปมอะค่ะไม่เท่ากันนะเห็นไหมคะเนี่ยเริ่มมีลายชัดขึ้นแล้ว เอาใหม่นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเราต้องจำไว้เสมอว่าเราเอาข้างไหนพาดเราก็จะเอาข้างนั้นทับแต่เสมอนะคะเอาข้างไหนพาดเอาข้างไหนทับนะอย่างลายเนี่ยเมย์ก็จะเป็นลายขวานะคะบางคนถนัดซ้ายก็ซ้ายก็ได้แต่ว่าหัดใหม่ๆก็ทำเหมือนเมย์ไปก่อนเนาะเอา ขวาพาดซ้ายทับแล้วเอามือสอดลงข้างล่างจำไว้เดี๋ยวเมย์สอนเทคนิคนะเดี๋ยวเมย์จะบอก อีกทีหนึ่งอะไรเมย์จะสอนนับนะ ขวา ขวา พาด ซ้ายทับ มือลอดลงข้างล่าง จำไว้นะคะเอาใหม่นะทุกคน จึงได้แล้วเอาใหม่ เห็นไหมคะเดี๋ยวน้องจะพลิกไปไม่ต้องพลิกน้องกลับมานะคะปล่อยน้องพลิกไปตามเกลียวเลยนะคะ แล้วก็อย่าที่สำคัญที่สุดคืออย่าสลับเส้นนะคะสังเกตดีๆคือต้องใช้เส้นข้างบนเสมอนะคะ อันเนี้ยข้างเนี้ยต้องจับดูอย่างนี้นะถึงจะรู้นะไม่ใช่อย่างนี้ไม่ได้นะต้องจับดูอย่างนี้ถึงจะรู้นะคะ แล้วเราจะต้องอยู่ในระหว่างเหมือนแบบกากบาทอะไขว้ตลอดนะคะไม่ ขวาพาด ขวาพาดแล้วก็จับตรงนี้ให้มันเป็นเหมือนเลข4นะคะซ้ายทับ มุดล่าง นะคะจำไว้เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะ เอาใหม่นะคะขวาพาดขวาพาด ซ้ายทับ มุดล่าง เอาอีก ใหม่นะ ขวาพาดจะเห็นชัดๆขวาพาด ซ้ายทับมุดล่าง จำไว้ท่องแค่นี้ค่ะรับรองคุณทำได้แน่นอนนะคะ เอาใหม่เห็นไหมคะเกลียวของน้องเริ่มมาแล้วเนี่ยเห็นไหมคะแต่ว่าอาจจะแบบรู้สึกเอ้ยมันไม่เรียบร้อยเลยใช่ค่ะเพราะว่าน้องจะมีความเทียนอยู่ตรงนี้นะ เชือกเทียนเนี่ยความดีของเขาก็คือน้องจะเหนียวนะคะแล้วก็น้องจะมีความมันเงานะคะเดี๋ยวเมย์จะสอนวิธีว่าแล้วเราทำเสร็จแล้วเราทำยังไงนะคะให้เชือกเทียนเนี่ยเขาขึ้นเงานะคะโอเคเอาใหม่อีกรอบนึงขวาพาด ซ้ายทับเห็นไหมคะหมุดล่าง ดึงให้แน่นนะคะเอามาอีกทีนึงขวาพาด ซ้ายทับ หมุดล่าง ได้แล้วเอาอีกที ขวาพาด ซ้ายทับ หมุดล่าง ท่องแบบนี้เลยนะลูกค้าขวาพาดซ้ายทับหมุดล่างอย่างนี้ตลอดเลยนะเอาใหม่ ขวาพาดเห็นไหมขวาพาด ซ้ายทับหมุดล่าง ขวาพาด เห็นไหมมันจะผิดแหละต้องเอาฝั่งนี้ เนี่ยเห็นไหมคะอย่างเงี้ยจะเริ่มงงละอย่างเงี้ยถ้าข้ามมาอย่างเงี้ยคือผิดแน่นอนเราต้องเอาให้น้องอ่ะมาอยู่ตรงแบบไขว้กันอ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่ไขว้น้องกับเส้นข้างล่างไงอันนี้คือเราต้องเอาไขว้น้องกับเส้นข้างล่างเห็นไหมคะเนี่ยน้องจะอันนี้คือคู่ล่างส่วนอันนี้คือคู่บนนะคะ ขวาพาดซ้ายทับหมุดล่าง เรียบร้อยเอาใหม่ ขวาพาดซ้ายทับ หมุดล่าง อีก ขวาพาด เห็นไหมคะขวาพาดจำไว้นะขวาพาดซ้ายทับหมุดล่าง ถ้าใครที่ทำลายนี้ไม่ได้จริงๆนะคะอยากแนะนำให้ดูคลิปที่เป็นคลิปเกี่ยวกับการถักทำสร้อยตะขาบนะคะเดี๋ยวเมย์จะทำให้เนาะเอาใหม่ขวาพาดซ้ายทับหมุดล่าง เห็นไหมคะเราถักอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราทำเริ่มเก่งเราก็ค่อยๆดึงให้มันเร็วขึ้นนะคะขวาพาดซ้ายทับหมุดล่าง อีกอ่ะ ขวาพาด ซ้ายทับ หมุดล่างนะคะลูกค้าทำจนได้ความยาวที่ต้องการเลยนะคะเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยเมย์บอกไปว่าจริงเป็น10 17 16เซนใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะคือ19เซนนะคะเมย์เข้าใจผิดเองนะคะ19เซนในที่นี้คือรวมตะกรุดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องเริ่มทำจากเริ่มวัดจากตรงนู้นเลยนะ19เนี่ยเมย์แนะนำว่าให้เอา10เอาสายวัดนะคะเราต้องมีสายวัดเนาะ1เส้นเนาะเอา1กับ1ค่ะลูกค้าเอามาติดกันอย่างนี้1กับ19เนาะเราจะได้ครึ่งหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะเอามาวัดค่ะจากครึ่งหนึ่งของเชือกนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ เดี๋ยวนะดูกัน19มันคืออะไรอ่ะนี่ตรงนี้19อ่ะโอเค <laughs> เมย์ก็งงๆกับตัวเองเหมือนกันนะโอเคเพราะฉะนั้นก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เราก็จะต้องทำอีกสักนิดนึงเลยแหละ คนที่เก่งเลขแบบนี้นะคะก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้นะคะในการวัดเนาะ โอเค น้องน่าจะอยู่ประมาณ6เซนนะคะ6เซนเราก็วัดไว้ว่า6เซนนะคะตอนนี้น้องได้เท่าไหร่แล้วเอ่ยเดี๋ยวมาดูก่อนน้องมาคุยกับพี่ก่อนน้องได้เท่าไหร่แล้วจ้าน้องยังได้4เซนอยู่นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาถักกันให้เสร็จนะคะแบบเร็วๆเลยนะคะลูกค้าแล้วก็ใครที่ไม่เข้าใจจริงก็สามารถย้อนดูคลิปหรือสต็อปได้แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวเมย์จะถักให้เสร็จนะแล้วเดี๋ยวเมย์จะมาสอนวิธีการทำเป็นการติดตะขอด้วยนะคะ พอเราถักเชือกนะเสร็จแล้วนะทั้งสองเส้นนะคะก็จะได้ลายประมาณนี้นะคะก็อันนี้จริงๆแล้วของเมย์เนี่ยเวลาตอนที่เมย์สอนเนี่ยเมย์ใช้เป็นเชือก2เส้นใช่ไหมแต่ว่าพอลองทำแล้วเนี่ยเมย์ปรากฏว่าเราใช้เชือก3เส้นค่ะมันก็น้องก็จะแน่นขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเมย์ก็ถักแล้วเสร็จแล้วทั้ง2เส้นนะคะทั้ง2ฝั่งนะก็จะลักษณะประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะวิธีการทำตะขอนะคะวันนี้เราจะมาสอนการทำใส่ตะขอแบบจะเป็นตะขอจุกนะคะตัวนี้จะเป็นตะขอจุกสำหรับเชือกหนังนะคะน้องเวลาใส่น้องจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเปิดให้ลูกค้าดูก่อนเนาะก่อนนะกล้องไม่จับโฟกัสเลยโอเคอันนี้เวลาใส่น้องจะเป็นแบบนี้นะคะก็ ตัวตะขอจุกเนี่ยมีข้อดีนะคะก็คือว่า ตัวของน้องเอง ตะขอน้องตะขอแบบนี้นะคะก็เราก็จะใช้เวลาใส่ก็จะเป็น ดึงแบบนี้นะคะก็ค่อนข้างแข็งแรงแน่นหนาเลยนะคะขนาดที่เมย์ใช้วันนี้นะคะก็จะเป็นขนาด5มิลนะคะวิธีการนะคะวันนี้เราจะใช้กาวนะลูกค้าเป็นกาวตาช้างเลยลูกค้าเราอันนี้เมย์ไปซื้อมาจากในเซเว่นนะคะ กาวตาช้างนะคะก็แล้วแต่นะคะจริงๆก็สามารถใช้กาวร้อนได้แต่กาวร้อนเนี่ยจะค่อนข้างมีปัญหาตรงที่ว่ากาวร้อนจะทำให้ตัว ตะขอเนี่ยค่ะเขาเป็น เขาเรียกว่าเป็นไงเป็นคราบอะค่ะทำให้ ไม่จะพูดว่ายังไงดีนะมันจะเป็นวาวๆอะค่ะจะเป็นคราบหม่นๆเนาะทำให้ตัวสแตนเลสเนี่ยไม่วิบวับมากที่ควรนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะเอากาวตาช้างนะคะหยอดค่ะหยอดเข้าไปในรู ของ ตัวนี้เลยเนี่ยรูของตะขอเลยนะคะ หยอดเข้าไปค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะเพื่อ แบบนี้ประมาณนี้นะคะ หยอดเข้าไปเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาตัวเชือกค่ะมายัดเข้าไปนะคะตัดให้มีความยาวพอดีนะเหลือประมาณสักหนึ่งสักเนี่ยเท่าๆกับตัวตะขอเลยนะคะแบบนี้เดี๋ยวเรายัดลงไปเลยนะ แบบนี้นะคะแค่นี้เองง่ายมากๆเลยนะคะการใส่ตะขอตัวนี้นะคะขั้นตอนที่สำคัญนะคะก็คือการทำให้ ตัวเชือกเนี่ยค่ะพอดีกับตะขอแล้วก็ใส่กาวให้ได้แน่นๆนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเมย์จะมาตัดข้างนี้นะ แล้วก็อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลยค่ะลูกค้าก็แค่ ตัดค่ะแล้วก็เอากาวใส่นะคะเดี๋ยวเมย์จะตัดให้เท่ากันเลยนะ กรรไกรตัดก่อน เดี๋ยวเรามาวัดก่อนไม่ลืมตอนก่อนเมย์ทำไม่ลืมไปว่าจะต้องลูกค้าต้องการความยาว19เซนนะคะ นี่เดี๋ยวเราลองวัดดูนะคะว่า19เซนพอหรือยัง โอเค19เซนแล้วนะโอเคค่ะพอเราได้ความยาว19เซนแล้วเนาะเดี๋ยวเมย์จะตัดเชือกนะคะให้ ได้ความยาวประมาณ นี้นะคะ ให้น้องเหลือประมาณนี้ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเมย์จะเอามือนะคะดึง เห็นไหมคะพอเราได้เชือกมาแบบนี้มันน้องก็จะแตกตัวกันนิดนึงนะคะเราก็หมุนเกลียวนิดนึงค่ะหมุน แบบนี้นะคะ หมุนแบบนี้นะคะก่อนที่จะยัดลงไปในตัวตะขออีกฝั่งนึงนะ ก่อนเนอะเมื่อกี้ไม่ลืมความจริงไม่ควรจะต้องเปิดอย่างนี้ก่อน แล้วค่อยมาใส่เพราะว่าอย่าลืมค่ะว่าตัวตะขอเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้กาวหยอดลงไปเนาะแล้วก็ ถ้าเราเอาตรงแบบ ประคบเอาแบบติดกันไว้เนี่ยน้องก็จะมีโอกาสที่จะเด้งหลุดออกมาได้ง่ายนะคะนี่เมย์ก็จะใส่กาวลงไปเลย ใส่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะใส่ให้ท่วมๆให้ท่วมๆให้เต็มเต็มดีกว่าให้เต็มเต็มตัวตะขอนะคะแล้วก็ มาทำเอามือค่ะจับตัวเชือกนะคะให้ มีลักษณะแหลมๆเนาะเพราะจะได้ยัดเข้าไปได้เห็นไหมคะ แค่นี้แล้วก็สำหรับ ฝั่งนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ พยายามนะคะอย่าให้มือค่ะไปโดนกาวอย่าให้มือไปโดนตรงตะขอเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้กาวอาคารของน้องหลุดออกมาเนาะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันซิว่าความแข็งแรงเป็นยังไงแล้วก็เก็บความเรียบร้อยตอนในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะเมย์จะทำคลิปดีๆแบบนี้ค่ะแล้วก็ใครที่มีงานนะคะมีงานซ่อมสร้อยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้เมย์ซ่อมสร้อยให้นะคะเราก็มี LINE ID นะคะแอดมาที่ LINE ID LOOKPUDSHOP ลูกปัดช็อปนั่นเองนะคะหรือว่าเพจชื่อว่ารับร้อยลูกปัดบายร้านลูกปัดกาดหลวงนะคะก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะลูกค้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปค่ะกับเมย์เมซินีทิกันทาค่ะสวัสดีค่ะ เราพอเราติดกาวแล้วนะคะเราก็จะสามารถใส่น้องได้อย่างดีเลยนะคะแล้วก็วันนี้เมย์จะมาแถมอีกเทคนิคนึงนะคะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่หลายๆคนชอบมองข้ามนะคะเพราะว่าน้องเชือกเทียนเนี่ยถ้าสังเกตดีๆค่ะน้องจะมีความมีตัวเทียนที่เหลืออยู่นะคะเมย์เนี่ยเวลาเมย์ทำงานเสร็จแล้วเมย์จะเอาไฟแช็กนะคะลนเพื่อละลายเอาเทียนเห็นไหมคะจะเพิ่มความเงาด้วย ละลายเอาเทียนตรงนี้ค่ะของน้องออกให้หมดเลย เห็นไหมคะ เราจะเอาเงาจะเอาเทียนตรงนี้ค่ะเพื่อ ให้เทียนเขาละลาย เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะอย่าลนแรงนะคะนี่ไม่ค่อนข้างจะแรงเกินไปนะคะก็จะไปทำลายตัวเชือกเทียนได้นะคะแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆค่ะฝั่งนี้ก็จะเงาขึ้นนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ลนเนาะเดี๋ยวเมย์จะลนอีกทีหนึ่ง ใช้ไฟข้อควรระวังก็คือเราใช้ไฟแบบเบาๆนะคะใช้ไฟแบบผ่านน้องพอนะคะอย่าอันนี้มาก อย่าแช่นานเนาะเหมือนเมย์เมื่อกี้เมย์ค่อนข้างแช่นานก็เลยทำให้ตัวเชือกหล่นไปนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ เวลาใส่ตะขอแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาตะขอใส่แบบนี้ตึ๊กเห็นไหมคะเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นสร้อยข้อมือนะคะ น้องเป็นท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ ก็ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเมย์ไม่แน่ใจว่าน้องว่าท่านจะช่วยเรื่องอะไรนะคะ ก็ใครๆหลายคนนะคะที่มีเครื่องรางของขลังแบบนี้นะคะ อยากให้เมย์ทำให้หรือว่าอยากให้เมย์ทำให้แน่นขึ้นก็อย่าลืมแอดไลน์มานะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ กับเมย์เมซินีที่กันทาค่ะ สวัสดีค่ะ